เมซุงค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านไม่ได้เจอกันนานมาก ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะ ใกล้ออกพรรษาใกล้เข้าพรรษาแล้วได้ทบกันเฮิงหนาค่ะเนาะจำเตเข้าหวายาวค่ะ วันในคลิปนี้นะคะ โมถ่ายคลิปเป็นวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะแล้ววันนี้โมก็จะมา บอกทุกท่านเลยว่าเข้าใกล้เข้าพรรษาของพี่น้องชาวไทยใหญ่ทำอะไรบ้าง จริงๆมีข่าวดีมาบอก จะเป็นพี่ชายของพี่แสงนะคะ อายุประมาณ ห้าสิบ นะคะ เขาจะเริ่มเข้าวัด จำวัดไปนอนวัดถือศีลนอนวัดอะไรประมาณนี้ อันนี้ถ้าเป็นพี่น้องชาวไทยใหญ่คือเป็นข่าวดีมาก แล้วก็เป็นการดีใจแบบว่าจะได้มีพี่น้องแบบว่าไปถือศีลที่วัดอะไรประมาณนี้ ดีใจดีใจกันทุกคนเลย แล้ววันนี้โมก็จะไปซื้อมาของสำหรับไปนอนวัด ถือศีลนอนวัดมีอะไรบ้างในคลิปนี้โมก็จะมาให้ทุกท่านมาดูกันค่ะว่ามีอะไรนะคะเพราะค่ะในวิดีโอนี้ก็มีหังนังกับปีไอปีคำเสียงค่ะเนาะตีนอนจ้องหน่อยค่ะเนาะย้อนเปอร์เซ็นต์นั้นแหละก็ซื้อโคมาว่ามีหังละลายหน่อยมาไปด้วยค่ะเนาะโอเค งั้นการพี่น้องชาวไทยใหญ่เรานะคะ เวลาจะเข้าวัดทำบุญ สำคัญมากๆเลยในช่วงเข้าพรรษาจนถึงออกพรรษานะคะ จะมีการไปนอนถือศีลที่วัดในทุกวันพระจนถึงเข้าพรรษาจนถึงออกพรรษานั่นเอง มาดูกันมีอะไร งั้น สิ่งที่จะเข้าวัดทำบุญนะคะ จะต้องสีจะต้องไม่เจิดจ้าจนเกินไปชุดนะคะ แน่นอนเลยชุดที่จะไปถือศีลนอนวัดคือ อันนี้จะเป็นกางเกง กางเกงนี้คือสีต้องประประมาณนี้ ถ้าเป็นพี่น้องชาวไทยใหญ่คือสีแบบนี้ จะเหมาะกับทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จะถือศีลเข้าวัดสำหรับผู้หญิงคือจะมีอยู่สองแบบจะเป็นผ้าถุงสีน้ำตาลกับเสื้อสีขาวนะคะ หรือไม่ก็ชุดสีขาวทั้งชุดเลย ถ้าถ้าจะไปถือศีลนอนวัดค่ะ แล้วสำหรับผู้ชายก็กางเกงสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็เสื้อขาวนะคะ ขาดไม่ได้เลย เสื้อขาวหรือไม่ก็เสื้อสีแบบอ่อนๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ได้หมด ถ้าหากว่าสีไม่เจิดจ้าจนเกินไปนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้านะคะ ถุงใส่ ผ้าห่มที่นอนอะไรแบบนี้ นี่คือผ้าห่มจะเป็นแบบบางๆ ไปนอนวัด เพราะว่าในช่วง เข้าพรรษาคือจะไม่ใช่ช่วงฤดูร้อนแล้ว จะเป็นช่วงที่ฤดูฝนไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนมากนั่นเอง แล้วก็ชุดไทยใหญ่นะคะ ทั้งชุดเลย จะเป็นสีแบบนี้ จริงๆสีแบบนี้จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สีนี้ อันนี้คือ หนุ่มๆอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่มีสีแล้วก็เลยเลือกสีนี้มา นี่จะเป็นทั้งชุดเลยนะคะ และรองเท้า ของที่จะไปถือศีลนอนวัดคือต้องเป็นของใหม่ หมดเลยอะไรไหมอะไรแบบนี้ก็ไม่จำเป็นถ้าหากสิ่งที่เรามีก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นผ้าห่มที่นอนอะไรแบบนี้ก็คือจะต้องเป็นของใหม่นะคะกระเป๋าสำหรับใส่ไปแบบนี้อันนี้ <laughs> คำว่าย่ามพระเหรออะไรประมาณนี้จริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่ย่ามพระนะคะจะเป็น กากระเป๋าพี่น้องชาวไทยใหญ่จะใส่แบบนี้ค่ะจะโมจะใส่ให้ดูนี่จะใส่แบบนี้ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ย่ามพระนะคะ ที่นี่ย่ามพระไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะใช้กันแบบนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือจะไปนอนวัดใช่ไหมคะอันนี้ เสื่อสำหรับนอนที่วัดค่ะผ้าปูไม่ต้องมีก็ได้ถ้าหากว่ามีเสื่อนี่ก็โอเคแล้วเพราะว่าเสื่อนี่คือหนา เดี๋ยวโมจะให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไหน อันนี้เวลานอนแล้วสบายมากจะไม่ปวดไม่เมื่อยเลย นี่ยาวมากเลยค่ะทุกท่านอู้อะไรตก นี่เป็นแบบนี้ อันนี้คือสำหรับหนึ่งคนนะคะ สวยเลย ข้างในจะเป็น สวยหน่อย มันจะแบบว่านุ่มๆเหมือนมีผ้าอยู่ข้างในอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องมีผ้าปูที่นอนแล้วถ้ามีอันนี้นะคะเพราะมีอันในกอมตับหรือมี ตีนอนอ่ะตับหรือมีผ้าเสริงอ่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเวลาไปถือศีลนอนวัดนะคะนี่สำหรับนั่งสมาธิแล้วก็นับ แบบนี้ จิตใจต้องมาอยู่ตรงนี้เท่านั้นอันนี้คือ ในเมียนมานะคะ ถ้าเป็นผู้อาวุโสผู้ที่ผู้ที่ถือศีลนอนวัดคือขาดไม่ได้เลยแม้กระทั่งเวลาถ่ายรูปนะคะทุกท่านขออภัยเขาก็จะต้องห้อยแบบนี้ ห้อยแบบนี้แล้วก็ถ่ายรูปถ้าเป็น ผู้ที่ถือศีลนอนวัดแล้วนะคะ และมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาษาไทยใหญ่เรียกว่าปั้นซ้อมต่อนะคะปั้นซ้อมต่อนี่คือสำหรับใส่ข้าวกับข้าวผักผลไม้น้ำดอกไม้อะไรแบบนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ อืมนี่ <laughs> อันนี้คือเวลาผู้ที่ถือศีลไปนอนวัดคือตอนเช้าเช้าเขาจะเริ่มไปกันประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงเจ็ดโมงนะคะไปถึงก็คือจะไปถวายพระก่อนเลยค่ะ ถวายพระพุทธรูปไม่ใช่สำหรับพระสงฆ์นะคะ แล้ว เวลาไปคือจะต้องเอากับข้าวผักผลไม้ไปด้วยเพราะฉะนั้นขาดไม่ได้อีกอย่างก็คือปิ่นโตนั่นเองอันขาดอะไรก็มีแทงอันไหนค่ะเนาะ ยาก็มอนโห สีอันนี้คือพี่สาวบอกว่าไม่ชอบเลยเพราะมันมีดอกไม้แต่ก็ไม่มีสีให้เลือกแล้วก็เลยซื้อมา เพียงเท่านี้ค่ะทุกท่านแล้วตะกร้าสำหรับใส่น้ำแล้วก็ใส่ปิ่นโตถือไปแบบนี้แล้วก็ถือแบบนี้แล้วก็เดินไปที่วัดเดี๋ยวในพรรษาโมจะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมอีกทีนึงค่ะ อันนี้คือซื้อของใหม่ทั้งหมดเลย วันนี้ไปซื้อของมาคิดว่าช่วงนี้เงินแบบเฟ้อมากในน้ำลันนะคะ ทุกที่แบบน้ำมันลดลงแล้ว แต่ว่าที่น้ำลันคือยังไม่ลดค่ะทุกท่าน ไม่ยังไม่ลด อยู่ที่ลิตรละประมาณ หกพัน จัต หกพัน จัตนี่คืออยู่ที่ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ บาท พรุ่งนี้วันมะรืนวันที่ เก้า ตุลานะคะ สำหรับพี่น้องชาวไทยใหญ่แล้วจะตรงกับวัน สิบห้า ค่ำเดือน แปด นะคะ จะเริ่มเข้าพรรษาแล้ว เย้ หลังเข้าพรรษาแล้วคือทุกคนจะเข้าวัดทำบุญทุกวันพระ แล้วก็ผู้ที่ถือศีลไปนอนวัดก็ไปนอนถือศีลทุกวันพระเลยนะคะ ทุกท่าน โอเคค่ะ ทุกท่านตอนนี้เราก็จะเก็บใส่กระเป๋า แล้วก็ไปถวายให้กับพี่ชาย ดีใจมากแล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งที่เราได้มีส่วนช่วยเหลือ ค่าสิ่งของที่จะไปนอนวัดอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วก็เดี๋ยวถ้าหากว่าลูกกลับจากโรงเรียนเราก็จะไปถวายให้กับพี่ชายค่ะ โอเคค่ะ งั้นในในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ มีอะไรทุกท่านก็ทราบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าโมจะมาอัปเดตสถานการณ์ในรัฐฉานเหนือนะคะ ต้องรอดูกันต่อไปว่าเป็นอย่างไร งั้นขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจมาโดยตลอดค่ะ ถึงแม้ว่าโมไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะคะ ทุกท่านก็ยังถามหาเหมือนเดิม ซาบซึ้งใจจริงๆค่ะ ขอขอบคุณจริงๆนะคะ งั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ เหมือนทรงค่ะ